นี่คือโฉมหน้าของทีมแชมป์นะครับในฤดูกาลนี้ครับ
นี่คือโฉมหน้าของทีมแชมป์นะครับในฤดูกาลนี้ครับ
จบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก SCG เมืองทองยูไนเต็ดนำบีจีปทุมยูไนเต็ด1-0ขอความกรุณากองเชียร์ ให้เกียรติกับนักฟุตบอลด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ทดเวลาการแข่งขัน 4 นาที
ก็ ยินดีกับเจ้าบ้านครับที่ได้รับชัยชนะแล้วก็แต่โดยส่วนตัวก็ภูมิใจกับน้องๆทุกคนครับที่ทำผลงานในวันนี้ก็ผมคิดว่าภาพโดยรวมเนี่ยเราโอเคเลยดีเลยครับแล้วก็มีโอกาสในการจบสกอร์ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่ามันไม่เป็นประตูแล้วก็โดยรูปรวม รูปเกมในแท็กติกอะไรโอเคครับแต่เพียงแต่ว่าพอจังหวะสุดท้ายแล้วมันไม่เป็นประตูแล้วมาโดนเขาที่ ทั้งเกมแทบจะ on target ครั้งเดียวอะไรเงี้ย ซึ่งก็เสียดายที่มันไม่ได้เป็น แชมป์ไร้พ่ายแบบที่ทุกคนอยากได้แต่ว่าผมภูมิใจกับ น้องๆใน 29 เกมที่ผ่านมาที่ทุกคนทำงานหนักมาตลอดทั้งซีซั่นครับผมซึ่งมันก็เป็นงานยากมากๆที่เราเล่น ปีกว่าๆเนี่ยแล้วก็ยังรักษาสถิติ นั้นได้ครับผมแล้วก็ทุกคนก็ได้แชมป์ ไปก่อนถึง 6 เกมแล้วก็ที่เหลือในเกมต่างๆก็เป็นโบนัสของทุกคนครับ ไม่ผมไม่คิดว่ามีใครเป็นพิเศษนะครับในทีมเมืองทองคือคิดว่ามาริโอเขาทำเนี่ยด้วยทีมเวิร์กครับแล้วก็เราเองก็มาเราไม่ได้หวังว่าจะไร้พ่ายด้วยกันเสมอ ครับเรามาเราอยากได้3แต้มครับผมแล้วก็คิดว่าวันนี้รูปเกมก็สนุกกำไรก็คือแฟนบอลครับผม มุ้ยเสียดายที่วันนั้นซ้อมแล้วเขามีอาการตึงขึ้นมาเราก็ไม่อยากเสี่ยงครับคือก็ยังมีภารกิจใน AFC Champions League อะไรเงี้ยก็ให้เขาได้มีเวลาพักมากขึ้นครับก็ที่จริงแทบจะ 70% แล้วครับผม
First of all, I would like again to congratulate BGPathumUnited for historical season and first championship in their history. A lot of respect for them, for President Pavin. I also played there, and they have incredible team. It's unbelievable. This is why today's result is so big, because I really respect them. They have, for me, one of the best teams maybe in history of this league. One more time, big congratulations for them and wish them all the best in AFC Champions League.
ครับอย่างแรกเลยก็คือขอแสดงความยินดีกับทาง BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับที่ ฤดูกาลนี้สามารถคว้าแชมป์ไปครองได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็เขาฝากความแสดงความดีใจไปถึงท่านประธานประวินด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็เคยเล่นที่นั่นมาก่อนนะครับก็อย่างที่รู้ครับว่าฤดูกาลนี้ BG ปทุมเขาทำได้ดีมากมีทีมที่ยอดเยี่ยมมากเขาบอกว่า BG ปทุมอาจจะ เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในไทยลีกที่อาจจะเคยมีมา แล้วก็ขอให้โชคดีกับการไปเล่น AFC Champions League ในอีกไม่กี่เดือนนี้ครับผม